สวัสดีครับอยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่านะครับมื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่ง มะละกอแขกนวลนะครับเนาะ ซึ่ง บ่บิดนะครับเนาะเอาไว้มะละกอชุดนี้นะครับเนาะได้เก็บขายได้2รอบ3รอบแล้วนะครับเนาะ แต่มีหน่วยหนึ่งครับบ่ได้บิดเก็บน้ำหมู่นะครับเนาะเอาไว้ให้มันแต้มให้มันเหลืองครับ นี่ครับหน่วยก็จะประมาณนี้เลยครับ บ่ค่อยดกหรอกครับนี่ครับข้อก็ขาดนะครับเนาะบ่ค่อยต่อยอดปานใดครับ ซึ่งมันแรงนะครับเนาะ แรงฮ้อนครับบ่มีน้ำครับนี่ครับ ลูกอย่างใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านในครับ ถ้าน้ำดีนะครับเนาะน้ำดีปุ๋ยถึงนี่ครับ มันก็ดกนะครับเนาะนี่ครับ อันนี้จะบ่ค่อยดกปานใดนะครับเนาะ ลูกก็จะประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับ ก็มีหน่วยงามแน่บ่งามแน่นะครับเนาะเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่ครับ แขกนวลนะครับเนาะ ไงบ่ไงก็เบิ่งเอาเองครับ ผมเดี๋ยวขวดน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งมานะครับเนาะ ขายตามท้องตลาดนี่ครับขวดน้ำอัดลมนะครับเนาะ เบิ่งหน่วยโลดครับ แบบใหญ่นะครับเนาะ ขวดน้ำอัดลมขวดนี้เป็นขวดปริมาณ1ลิตรจุด25นะครับเนาะ ลิตรกว่าๆครับ นี่ครับจะใหญ่กว่าขวด น้ำอัดลมนะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้เลยครับ แต่บ่ฮู้ว่าจักโลนะครับเนาะ ก็จะหลายโลเติบอยู่ครับความหน่วยใหญ่นะครับเนาะ มันแต้มหลายแล้วนะครับเนาะ ซึ่งได้แต้มอ้อมหน่วยแล้วครับ ซ้ำนี้เนาะนะสามารถบิดไปบ่มได้เนาะแต่หน่วยนี้จะเอาไว้ ขยายพันธุ์เนาะลองเบิ่งครับเป็นการทดลองครับเอาลูกแรกของต้นเลยเนาะ ลูกแรกของต้นนะครับเอาไว้นะครับเนาะ ทดลองเบิ่งนะครับเนาะปกติแล้วเนาะลูกแรกนี่จะบ่ค่อยมีในเนาะ บ่ค่อยมีในบ่ค่อยมีเมล็ดเนาะครับเนาะ ซึ่งมะละกอแขกนวลนี่จะบ่ค่อยมีในปานใดเนาะ จะแตกต่างกับมะละกอพันธุ์อื่นเนาะ ซึ่งพันธุ์อื่นนี่ในจะหลายเนาะจะเอาในถ้าเป็นฮอลแลนด์เนาะจะเอาในช่วง ในหน่วยแรกก็ได้ครับหรือในช่วง กลางๆต้นครับเนาะหรือปลายสูงๆไปเลยก็ได้นะครับเนาะ ถ้าเป็นของฮอลแลนด์ครับเนาะ อันนี้เป็นลูกแรกซื่อๆก็เลยเอาไว้ทดลองเบิ่งครับเนาะ ซ้ำนี้บิดไปบ่มได้เลยครับนี่ ถือว่าไปกินสุกได้ครับเนาะจะตำกับแซ่บครับเนาะ มะละกอของ แขกนวลครับเนาะ ก็บ่แตกต่างกับแขกดำครับเนาะ เรื่องของ ขวนครับเนาะขวนหรือลูกนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็มีแน่ครับเนาะ ลูกงามแน่บ่งามแน่ครับเนี่ยนี่ครับ ถ้าบ่ได้บิดถิ่มมันก็ขึ้นมาประมาณนี้ครับนี่หน่วยน้อยๆนะครับเนาะ แกมแซมกันอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ถือว่าใหญ่นะครับเนาะผมเอาขวดน้ำอัดลมมาเปรียบเทียบนะครับเนาะ นี่ครับ มะละกอแขกนวลครับเนาะ เดี๋ยวอีก ผมจะปล่อยไปอีกจักประมาณมือนะครับเนาะ มือสองมือครับก็จะบิด ไปโบมแล้วนะครับเนาะนี่ครับมะละกอแขกนวลครับเนาะ ลูกใหญ่ครับครับสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะนี่ด้วยครับขอบคุณครับ